ครับก็ สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam แล้วก็เพื่อนๆใน Facebook ทุกคนนะครับ วันนี้ก็ อีกไม่กี่ชั่วโมง ก็จะเป็นวันครบรอบ 3 ปี ของผมกับ เดวิด นะฮะ ก็ ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกัน ก็อยากจะบอกเดวิดว่า ผมรักคุณมาก รักมากจริงๆ ผม พร่ำบอกรักคุณทุกวัน บอกรักจนคำว่ารักของผมมันไม่มีคุณค่าสำหรับคุณไปแล้ว ถึงแม้ว่าวันนี้ เรา ทั้งสอง อาจจะไม่เหมือนเดิมแล้ว ก็ตาม แต่ มันก็ไม่น้อยเลยนะ ระยะเวลา3 ปีที่เรา คุยกันมา ถึงแม้จะ2 ปีครึ่งที่ผ่านมาเราก็ จะรักกันมาก หลังๆมานี้เรา ดูห่างกัน ห่างกันไกล ห่างกันเกิน ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรคุณหรอกนะ ถึงแม้ว่าคุณจะมีคนอื่น แต่ก็ขอบคุณ ที่คุณยังไม่เคยทิ้งผม ไม่เคยลืมให้ผมอยู่คนเดียว แต่ถามว่าผมเสียใจไหม ที่คุณไปรักกับเพื่อนรักของผม ผมก็เสียใจ ค่อนข้างที่จะเสียใจมาก แต่ผมก็เข้าใจ รักก็คือรัก ก็เหมือนที่ผมเป็นอยู่นี่ไง ผมยอมคุณทุกอย่าง ก็เพราะว่าผมรักคุณ ผมไม่อยากให้คุณ ไปจากผมไง ผมถึง ยอมทำทุกอย่างเพื่อคุณ 3 ปีที่ผ่านมา ไม่มีวันไหนเลยนะที่ผมไม่รักคุณเลยสักวัน ผมคิดถึงคุณทุกเวลา แทบจะทุกตลอด แทบจะคิดถึงทุกเวลา ทุกนาที ทุกการกระทำ คุณสอนให้ผม อดทน อดทนกับความรัก ผมทนมาก ผมทนมากมาย ผมรักคุณมากนะ ผมก็ดีใจด้วย กับเรื่องของคุณแล้วก็เพื่อนของผม เมย์คงชนะใจเดฟได้แล้วแหละ อย่างที่ผมไม่เคยทำเลย ผมไม่เคยชนะใจเดฟเลยสักครั้ง ผมไม่เคย ทำให้เดฟรักเลยสักครั้ง เดฟไม่เคยบอกรักผมเลย สักครั้ง ไม่เคยพูดว่ารักจากใจสักครั้ง ไม่เคยได้สติกเกอร์ หัวใจ สักครั้ง ไม่เคยถูกถาม ว่าเรื่องของเรา จะเป็นไปได้นานแค่ไหน ไม่เคยได้คำตอบว่าตลอดไป สักครั้ง ไม่เคย คิดที่จะเอามีดกรีดข้อมือ เพราะผมสักครั้ง นึกๆไปอะ ผมก็น้อยใจเหมือนกันนะ ทำไมเหรอ ผมมันไม่ดีตรงไหนเหรอเดฟ ที่ผ่านมาผมยังดีไม่พออีกเหรอ ทำไมอะ ผมไม่เข้าใจ ผมเป็นผู้ชายเหรอ แค่รู้สึกดีเหรอ ผมเคยบอกกับเพื่อนของผมทุกคนไว้ ว่าวันที่ผมเลิกกับคุณ คือวันที่ผมต้องตาย ตอนนี้ผมยังทนได้อยู่ ผมยังเข้มแข็งแล้วก็ทนได้เสมอ แต่ถ้าผมทนไม่ได้เมื่อใด โลกนี้จะไม่มีผมแน่นอน ขอบคุณที่ทนฟังนะ ไม่ต้องสงสารผมไม่ต้องเห็นใจผมหรอก ผมโง่เอง